นครศรีธรรมราชไม่ใช่ ไม่มีศักยภาพศักยภาพเยอะแยะไปหมด เราต้องหาศักยภาพเราให้เจอ แล้วเราจะส่งเสริมตรงไหนก่อน ตรงไหนที่ตามมา สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร ภูมิคุ้มกันที่ดีก็คืออย่างที่ว่าไปแล้ว อย่าไปฟังอะไรที่มันไม่ใช่อะนะการหลอกลวงทางดิจิตอลทางออนไลน์ กู้เงิน เห็นไหมเป็นคดีความเยอะไปหมดแล้วพวกเราก็เดือดร้อนใช่ไหมเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ทุกคนต้องเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับ วันนี้ เราเดินหน้าประเทศของเราไปให้ได้ โลกของเราหลังโควิด ไม่ใช่โลกเหมือนเดิมอีกต่อไป เป็นโลกแห่งความทันสมัย เป็นโลกของการแข่งขัน เป็นโลกแห่งการเรียนรู้ และการ พัฒนาไปสู่ ความทันสมัยให้มากยิ่งขึ้น เราต้องเดินให้ทันนะ เราต้องก้าวให้ทันพร้อมกับเขาไปด้วย ประเทศไทยไม่ใช่ แย่ไปทั้งหมดไม่ใช่หรอกครับ เราต้องพัฒนาการเรียนรู้ให้มากขึ้น แล้วเราจะเดินหน้าไปด้วยกัน
นามของกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม โรงเรียนวัดมะม่วงสองต้น และประชาชนชาวมะม่วงสองต้น ขอขอบพระคุณท่านนายกรัฐมนตรีเป็นอย่างสูงที่ได้กรุณามาเปิดศูนย์ดิจิทัลชุมชนตำบลมะม่วงสองต้น อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราชในวันนี้นะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ท่านนายกได้มอบไว้คือการผลักดันประเทศไทยให้เป็นไทยแลนด์ 4.0 ซึ่งความสำเร็จของโครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชนก็คือทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงการใช้เทคโนโลยี ICT ในการสืบค้นข้อมูลขายของออนไลน์ รวมถึงเป็นช่องทางในการเรียนรู้เรื่องต่างๆ ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ เราจะมีการพัฒนาระบบเน็ตประชารัฐตามนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีซึ่งได้ทำมาอย่างต่อเนื่องหลายปี จนวันนี้เรามีโครงการเน็ตประชารัฐที่ให้ฟรี Wi-Fi กับพี่น้องประชาชนไปแล้ว 24,000 กว่าหมู่บ้าน ร่วมกับของกสทช ที่ทำอีก 15,000 หมู่บ้านเท่ากับวันนี้เรามี 40,000 กว่าหมู่บ้านทั่วประเทศครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผม ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกรัฐมนตรีขึ้นบนเวที เพื่อกล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิดศูนย์ดิจิตอลชุมชน ตำบลมะม่วงสองต้นอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชด้วยครับ